สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วกับหนึ่ง Channel USA ค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ สบายดีกันบ่คะพี่น้อง ข้อยก็สบายดีค่ะ มาเฮ็ดคลิปอยู่ห้องลูกจ้ะพี่น้อง ย่างเฮ็ดห้องนั่นแล้วก็ย่างเฮ็ดห้องนี้ หาหม่องเฮ็ดคลิป <laughs> ลูกมันเสียงดังไงพี่น้องอยู่ข้างล่าง ตอนนี้ก็สิหยุมหัวกันอยู่ข้างล่าง <laughs> สามีไปเติมน้ำมันรถจ้ะพี่น้อง สองคันเนาะ ว่าน้ำมันของทุกอย่างมันจะขึ้นราคาแหมพี่น้อง เดือนอาทิตย์หน้าจั่งซี้นะ เพราะข้อยก็เลยไปช้อปปิ้งเมื่อวานนี่เนาะ เมื่อวานไปช้อปปิ้งเบิด 800 กว่าเหรียญพี่น้อง คิดเบิ่งว่าของแพงแฮง แต่ว่าของได้ส่ำเก่าเด้ แต่ว่าเงินน่ะจ่ายแพงมาก มื้อนี้ไปซื้ออีก ย้านของมันขึ้นนะพี่น้อง ซื้อของมาตุนไว้ เบิดไปเกือบพัน <laughs> สองมื้อใช้เงินช้อปปิ้งอะพี่น้อง เพราะว่าจากเฮาจ่ายราคานี้นะพี่น้อง อาทิตย์หน้ามันจะขึ้นสูงกว่านี้นะ ก็เลยต้องแบบตุนไว้นะจ้ะพี่น้อง แล้วไปเติมน้ำมันรถเต็มถังสองถังละตอนนี้เนาะ พูดถึงรถนะพี่น้อง คนอยู่นี่เขาจะ คือจั่งครอบครัวหนึ่งนี่ส่วนมากจะมีรถสองคันจ้ะ ส่วนมากเนาะ เม็กซิกันอยู่ตรงข้ามข้อยเนี่ย อยู่กันประมาณห้าครอบครัวนะพี่น้อง แบบอยู่กันห้าครอบครัว พี่น้องคิดว่ามีรถจักคัน รถเป็น 10 คัน จนบ่มีหม่องจอดนะพี่น้อง เอามาจอดเต็มถนนอยู่ตอนนี้ เวลาลูกเขาออกไปเล่นจั่งซี้ มีตั้งแต่รถจอดจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าอยู่กันหลายคนมันบ่มีหม่องจอด แล้วก็ฟิลิปปินส์อยู่ตรงหน้านี่คือกัน บ่ฮู้ว่าอยู่จักครอบครัวนี่คือกัน รถเป็น 10 คือกัน <laughs> หาหม่องจอดก็สิบ่ได้พี่น้อง เข้าออกก็ยากจั่งซี้นะ อยู่หลายคนหลายมันเลยบ่มีหม่องจอดรถไงพี่น้อง ข้อยเคยได้ยินตั้งแต่ว่าเขาบ่ให้อยู่แบบว่าบ้านหลังหนึ่งอยู่แบบหลายคนเนาะ แต่ข้อยเห็นฟิลิปปินส์กับเม็กซิกันนี่หลายคัก <laughs> อยู่กันแบบแตกโคบๆ จั่งซี้นะพี่น้อง มาเล่าสู่ฟังซั้นดอกจ้ะพี่น้องจ้า พูดถึงว่าคนมาแต่เมืองไทยสมัยนี้พี่น้อง ที่ว่าฝรั่งเดินเรื่องเอามานะพี่น้อง ถือว่าฝรั่งคนนั้นเก่ง มีฐานะการเงินดีอีหลีเด้พี่น้อง จั่งสิเอาแบบผู้หญิงไทยมาได้ช่วงจั่งซี้ ช่วงยุคข้าวยากหมากแพงนี่พี่น้อง ถือว่าเก่ง เพราะว่าอิหยัง การที่เฮามาอยู่ต่างประเทศนี่คือ มันคือภาระล้วนๆ เด้พี่น้อง มีแต่ค่าใช้จ่ายนะพี่น้อง ตอนนี้ค่ากรีนการ์ดเป็นพันพู้นเด้พี่น้อง แพงแฮง ลูกข่อยมันอิหยังกันเนี่ย มันกรีดๆ กันอยู่ข้างล่างซี้แหม เฮ็ดคลิปยามใดก็บ่แล้วจักเทื่อ ลูกแล่นขึ้นแล่นลงเฮ็ดบ่ได้จ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ถ้าเฮามาใหม่ๆ นี่พี่น้อง เฮาจะเบิ่งคือเด็กน้อยโลดใด๋ เพราะว่าผัวต้องแบบซอยซุสิ่งซุอย่าง กว่าเฮาสิเก่ง กว่าเฮาสิได้เฮ็ดงานนี่ต้องใช้เวลาเป็นปีพู้นพี่น้อง คือข่อยนี่แบบปีหนึ่งข่อยยังย้านอยู่พี่น้อง <laughs> โดยความที่ว่าจักย้านอิหยังดอก มันย้านซื่อๆ นี่แหละพี่น้อง คิดเบิ่งคือกัน ขนาดข้างบ้านนี่ก็ยังย้าน จักแม่นย้านอิหยัง ย้านเขาเว้านำ <laughs> คุยนำเขาบ่ฮู้เรื่องจั่งซี้นะ ย้านเขาเว้านำจั่งซี้นะ คิดไปแล้วแบบคนมันย้าน คิดอันใดสิเฮ็ดให้เจ้าของย้าน ฮู้จักสรรหาแท้ๆ ได้ให้เจ้าของย้านนี่ คนเฮาอยากเก่ง เขามีแต่สิคิด สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เจ้าของนี่สรรหาแต่แนวย้านน่ะพี่น้อง อันใดเฮ็ดให้เจ้าของย้านนี่ จะแม่นขยันหาขนาด <laughs> หาเรื่องให้เจ้าของย้านเนาะจ้ะเนาะ พูดถึงสมัยนี้การหาคู่หาแฟนมันก็ง่ายเนาะจ้ะพี่น้อง เล่นออนไลน์จั่งซี้นะ ข่อยก็สิเว้าสู่ฟังเด้อจ้ะว่าข่อยฮู้จักผู้ชายอยู่คนหนึ่งเนาะ ลาวก็เล่นออนไลน์อยู่ตอนนี้นะ โดยการประวัติของลาวก็คือ ลาวตีลูกพี่น้อง ตีลูก แล้วก็ขึ้นศาล เข้าคุกประมาณ 3-4 รอบแล้วพี่น้อง แม่ไปประกันเอาออกมาจั่งซี้นะ เพราะว่าไปไล่ตามล่าเมียนะพี่น้อง แล้วเขาเรียกตำรวจมาจับเขาตั้งแต่คุก <laughs> ซี้นะ แบบตามล่าวีเมียนะพี่น้อง เมียหอบลูกหนีจั่งซี้นะ นั่นล่ะจ้ะ ลาวเล่นแชทหาคู่อยู่เนาะ ข่อยก็ย้าน ย้าน ย้านมันไปเจอพวกเจ้าแหมพี่น้อง ที่ว่าลาวสิเป็นผู้ชายอบอุ่นโดยการที่ว่าหน้าโปรไฟล์ลาวน่ะสิมีรูปคู่กับลูกสาวจั่งซี้เนาะ ที่ว่าโปรไฟล์เล่นแชทหาคู่แหมพี่น้อง มันเบิ่งคือผู้ชายอบอุ่นแม่นบ่ล่ะ ถ้าเกิดว่าที่ว่ารูปโปรไฟล์คู่กับลูกจั่งซี้นะ ก็สิว่า แล้วก็สิ พวกเจ้าก็สิเบิ่งเป็นผู้ชายอบอุ่นจั่งซี้นะ อาจจะไปหลงกลลาวได้เนาะจ้ะเนาะ ลาวเป็นผู้ชายที่ว่าปากบ่ดีนะจ้ะพี่น้อง แบบมักเว้าให้เมียจั่งซี้นะ แล้วถ้าลาวอยากได้เจ้านะ ลาวอาจจะบินไปหาเจ้าได้อยู่จ้ะพี่น้อง ลาวคงจะบินไปหาเจ้า ไปหาเจ้าอยู่เมืองไทย ไปนู่นไปนี่ได้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเจ้าจะมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยอาจจะยากเด้อพี่น้อง เผลอๆ วีซ่าเจ้าสิบ่ผ่าน เพราะว่าหยัง ประวัติลาวบ่ดีพี่น้อง ประวัติลาวอยู่บ้านลาวนี่ประวัติบ่ดี ประวัติคือทำร้ายลูก ประวัติเข้าคุกหลายรอบนี่ล่ะจ้ะ <laughs> ก็บ่ฮู้ว่าถ้าลาวยื่นวีซ่าแล้ววีซ่าสิผ่านบ่เนาะ ข่อยคิดว่าบ่น่าสิผ่านนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นพวกเจ้าถ้าแม่นได้ไปแชทคุยกับลาวจั่งซี้เนาะ ก็มีโอกาสที่จะบ่ได้มาต่างประเทศนะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นอาจจะไปหาเจ้าอยู่เมืองไทย หรือว่าไปอยู่กับเจ้าอยู่เมืองไทยนี่ได้ อันนี้น่ะได้ แต่ว่าเจ้าอาจจะมาต่างประเทศบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าประวัติเพิ่นบ่ค่อยดีนะจ้ะ ข้อยก็บ่คิดว่าวีซ่าสิผ่านดอก ถ้าแม่นลาวยื่นเอาเจ้ามาเนาะ เพราะว่าอิหยัง อันกงสุลเพิ่นก็คงจะมอง ท่านกงสุลเพิ่นก็คงจะมองว่าย้านแบบเจ้าโดนทำร้ายนู่นนี่นั่นน่ะ วีซ่าอาจจะบ่ผ่านเนาะจ้ะเนาะ ก็อันมาบอกไว้ซื่อๆดอกจ้ะ มาเล่าสู่ฟังเนาะ มันก็มีอันผู้ชายประเภทนี้อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งคือจั่งอบอุ่น เบิ่งคือจั่งเป็นคุณพ่อฮักลูกจั่งซี้นะ จะให้ระมัดระวังเด้อ ที่แบบคนที่ว่า ถ้าประวัติบ่ดีก็สิคือจั่งเอารูปลูกคู่น่ะ เบิ่งแบบว่าเจ้าของอบอุ่นน่ะ ก็ให้สังเกตเบิ่งเอาเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งเอาแบบก็คุยเอานั่นล่ะจ้ะ ถ้าเขาไปหาเฮาอยู่บ้านเฮาน่ะ มันบ่มีปัญหาหยังดอกจ้ะ มันบ้านเฮาเองนะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าจั่งใดเฮาก็เอาตัวรอดได้อยู่แล้ว มันอยู่บ้านเฮาเนาะ แต่ถ้าเฮามาอยู่บ้านเขานี่ติมันจะเรื่องใหญ่เนาะ <laughs> เฮาจะเอาตัวรอดยาก หนึ่ง เฮาบ่ฮู้จักไผ โตคนเดียวโคโลมา คนไทยก็บ่ฮู้ แล้วก็นู่นนี่นั่นเกิดขึ้น อาจจะบ่มีคนฮู้ จักสิไปทางใดจั่งซี้นะ ก็บอกไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ แต่ว่าเว้าไว้จั่งซั้นล่ะจ้ะ แต่วีซ่าบ่ผ่านดอกจ้ะ ข้อยเบิ่งแล้ว <laughs> แต่เวลาไปหาเจ้าอยู่เมืองไทยนี่ไปได้แน่นอนจ้ะ ข้อยเจอลาวตอนนั้นข้อยอายุเท่าใดน้อ ตอนนั้นเจเดน 2 ขวบ พ้อกัน 2 ขวบ 3 ขวบ 4 ขวบ 5 ขวบ 6 ขวบ สิ 7 ขวบละ 4 5 6 7 8 โอ้ย ปีนี้ลาว 50 ปีนี้ลาวน่าสิอายุ 50 ปี แต่ว่าหน้าตาลาวน่ะบ่คือคน 50 เด้พี่น้อง หน้าตาดี เพราะว่าลาวเป็นคนผู้น้อยนะพี่น้อง แบบคนหุ่นดีนะ คนสูงนะพี่น้อง บ่แม่นคนอ้วนเทอะทะนะ มันเลยเบิ่งบ่เฒ่านะ อันบุคลิกลาวก็สิคนผอมสูงเนาะจ้ะเนาะ สูงๆ ผอม ก็บ่แม่นผอมมากเด้พี่น้อง ก็คือหุ่นดีอยู่หั้นล่ะจ้ะ ผอมสูงเนาะ ก็เบิ่งเอาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อันมักไผก็เบิ่งเอา คือแค่ข้อยมาเล่าให้ฟังซื่อๆดอกจ้ะพี่น้องจ๋า ว่ามันมีลักษณะผู้ชายจั่งซี้ไปเล่นอันแชทหาคู่เนาะ ข้อยก็อยากมาบอกมาเล่าสู่ฟังซื่อๆดอกจ้ะพี่น้อง บ่ได้มีอิหยังเลยมื้อนี้ มาอันสัพเพเหระเนาะมื้อนี้เนาะ อันจักโมงจักยามแล้วเด้ สิ 5 โมงแลงแล้ว ลูกข้อยมันญาติอิหยังกัน มันไห้กีกๆอยู่ข้างล่างน่ะแหมพี่น้อง มันเถียงกันน่ะ ส่วนมากจะเป็นแอรอนดอกค่ะพี่น้อง แบบเฮ็ดอ้ายจั่งซี้นะ อ้ายน่ะแบบออกสไตล์เรียบร้อยนะพี่น้อง ผู้น้องนี่แบบไปโรงเรียนย้านอันคุ้มตาดำมาซุมื้ออยู่ ย้านเขาตีเอา เพราะว่าอิหยัง ท่านเป็นคนดื้อนะพี่น้อง ดื้อแล้วก็แบบว่า เถียงก็เก่ง ถามก็เก่ง เว้าก็เก่ง แอรอนนี่แบบเฮ็ดคลิปบ่ได้ ถ้ามันอยู่นำนี่พี่น้อง มันถามเบิดมื้อเบิดเว็น <laughs> ถามจนข้อยเมื่อยตอบเมื่อยเว้าบางเทื่อนะ แอรอนนะ มันหาแต่แนวมาถามจั่งซี้นะ เด็กน้อยเนาะ กำลังหัดเว้าหัดคุยนะจ้ะพี่น้อง หาหม่องเฮ็ดคลิปก็ยากแต่ละมื้อมีลูกน้อยเนาะ กว่าสิได้เฮ็ดคลิปนี่ไล่มันลงไปข้างล่างหลายรอบได้ <laughs> โอ้ย คลิปที่ข้อยเฮ็ด ที่ว่าพ่อใหญ่ฝรั่งที่ว่าเพิ่นอยากได้แฟนเป็นคนไทย FC ให้การตอบรับดีดีจ้ะพี่น้อง เผอิญว่าพวกเจ้ามาตอนท้ายๆเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นมีคนคุยแล้วเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ข้อยก็บ่อยากส่งไปให้เพิ่นหลายคนนะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะสับสนวุ่นวายนะพี่น้องว่าส่งไปหลายคนจั่งซี้นะ ข้อยบ่อยากให้ลาวแบบว่าโฟกัสหลายคนกลายเป็นว่าบ่เลือกไผจักคนจั่งซี้นะ ให้ลาวแบบเป็นคนๆไปเนาะจ้ะเนาะ ลาวก็คุยกับสาวไทยอยู่จ้ะ <laughs> ถ้าข้อยมีคนอยากได้นะพี่น้องบ่ต้องห่วง เดี๋ยวข้อยเอามาประกาศหาอยู่ใน YouTube นี่ล่ะเยอะแยะ แต่ว่ามันยังบ่ทันมีคนสนใจเลยจ้ะพี่น้อง มันก็มีแต่พ่อใหญ่คนลาวหั่นแหละที่ว่า ลาวเคยถามผัวข้อยตั้ง 4 เดือนที่แล้วบ่หรือจักเดือนบุ ลาวอยากได้สาวไทยนะ แต่ว่ามาเว้าอีกมื้อหนึ่งว่าบ่เอาแล้วว่าซั่น เพราะว่าบ่อยากมาเฮ็ดเอกสารนะ มันใช้เวลา แล้วก็มันเสียเวลาหลายสิ่งหลายอย่างเรื่องเอกสารนี่ล่ะจ้ะ กว่าสิเดินเรื่องได้เนาะ ลาวก็เลยว่าลาวอยู่ผู้เดียวดีกว่า ลาวว่าหั้นก็ได้ นี่แหละจ้ะสาเหตุที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้อยู่เมียคนไทย แต่มันมาเสียตรงที่ว่าเดินเรื่องเอามานี่แหละจ้ะ แล้วก็มีแต่ค่าใช้จ่ายจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วการที่เรามาอยู่บ้านเขาจั่งซี้ ค่าใช้จ่ายล้วนๆเลยพี่น้อง <laughs> เอาเมียต่างด้าวเข้ามาประเทศนี่ ก็คือว่ามีแต่รายจ่ายนะจ๊ะพี่น้อง เขาถึงเน้นที่ว่าอยากได้เมียที่ว่าอยู่ในนี้แล้วนะพี่น้อง ที่ว่าเฮ็ดงานอยู่อเมริกาแล้วมันง่าย บ่ต้องมาเฮ็ดเอกสารหยังซี้นะจ๊ะพี่น้อง มองเห็นเอกสาร หนึ่งเอกสารหลาย สองภาษาเฮ็ดให้เขาท้อ บ่อยากได้ต่างด้าวนะพี่น้อง พี่น้อง ถ้าบอกว่าบ่ได้ภาษาอังกฤษส่วนมากเขาจะแบบบ่อยากได้นะพี่น้อง เพราะว่าเขาว่าเขาบ่อยากมาเริ่มเรียนใหม่นะพี่น้อง มันคุยกันบ่รู้เรื่อง <laughs> เขาใจเย็นบ่พอประมาณนั้นแหละจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเขาต้องการแบบสื่อสารรู้เรื่องจั่งซี้นะ ตอนนี้นะจ๊ะพี่น้อง ก็อยากให้พวกเจ้าไปฝึกเรียนภาษาเด้อจ้ะเด้อ อย่างน้อยก็ให้สื่อสารได้ บ่จำเป็นต้องเก่งดอกจ้ะ แค่สื่อสารคุยกันรู้เรื่องแค่นั้นก็พอแล้วจ้ะ ภาษาผัวภาษาเมีย <laughs> กันอยู่ไปอยู่มามันก็สิฟังออกเองพี่น้อง คือข่อยนี่แต่กี้ก็ฟังบ่ออกดอก อยู่ไปอยู่มามันก็ฟังออก แต่ว่ามันต้องใช้เวลานะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋าอันคลิปข่อยมันสิตัดแล้ว อันความจำอันมันเต็มมันนะจ้ะพี่น้องผัวกำลังเบิ่งโทรศัพท์ให้อยู่จ้ะผัวสิซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่ <laughs> เพราะว่าข่อยสิไปเที่ยวไงพี่น้องข่อยต้องการโทรศัพท์ เพราะว่าอันถ้าข่อยไปเที่ยวนี่ถ้าข่อยบ่มีโทรศัพท์นี่คือเฮ็ดคลิปบ่ได้เลยพี่น้อง <laughs> โทรศัพท์เครื่องนี้เมมมันบ่หลายนะจ๊ะพี่น้อง ตอนนี้ iPad ก็สิตายแล้วเด้พี่น้องตั้งแต่เขามาเฮ็ด YouTube นี่ โทรศัพท์ตายไปแล้วเครื่องหนึ่งนี่ iPad ก็เริ่มสิไปแล้วมื้อเช้านี่ค้างเฮ็ดหยังก็บ่ได้ <laughs> มีเครื่องเดียวที่ข่อยใช้อยู่นี่ตอนนี้จักสิไปตอนใดเนาะเดี๋ยวจักมื้อมันก็สินอนหลับตายไปอีกเครื่องข่อยก็สิอันเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ <laughs> หาตั้งแต่เงินซื้อโทรศัพท์เนาะจ้ะพี่น้อง อันคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาอันติดตามและที่ช่องของข่อยเนาะค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ